เหตุน้อยผลก็น้อย เหตุมากผลก็มาก เหตุพิเศษผลก็พิเศษ เหตุไม่มีผลก็ไม่เกิด ขึ้นอยู่กับเหตุที่เราสร้าง อย่างเราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็เพราะเหตุที่เราสร้างมาทั้งนั้น ไม่ใช่เหตุบังเอิญ กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ถ้ายังคล้อง อยู่กับความคิดปรุงแต่งคล้องอยู่ในอารมณ์ ราคะโทสะโลภะเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสัตว์อยู่ แม้แต่จะมีอัตภาพร่างกายเป็นมนุษย์ก็ตาม จิตใจก็ยังเป็นสัตว์อยู่ สัตวะแปลว่าผู้คล้อง คล้องอยู่ในโลกในอารมณ์ ความคิดปรุงแต่งนี่แหละคือโลกคืออารมณ์ แม้แต่พรหมก็ยังเป็นสัตว์อยู่นะ จะบอกให้ ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสนะ ยกเว้นพรหมชั้นพระอนาคามี พรหมโลก ใน31ภพเนี่ยยังถือว่าเป็นสัตว์อยู่ แม้แต่มนุษย์ก็เรียกว่าสัตว์ สัตว์โลก มีแต่พระอริยเจ้าเท่านั้นที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา พระอริยเจ้านะ คนที่เหนือสัตว์ทั่วไป คำว่าสัตว์เราต้องเข้าใจ